สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานสไตล์เพื่อจัดทำสารบัญเนื้อหาของระบบ ithesis ค่ะ เริ่มต้นจากไปที่เมนู Home นะคะ ทางด้านขวาจะมี Windows ของสไตล์อยู่ ให้นิสิตคลิกที่ปุ่มเล็กๆทางด้านขวา เพื่อเปิดหน้าต่างสไตล์ขึ้นมาค่ะ เครื่องใดที่มีการติดตั้ง Add-in ของ ithesis เรียบร้อยแล้ว หน้าต่างจะมีสไตล์ ithesis อยู่คือ ithesis Index หนึ่งถึงเจ็ด ค่ะสำหรับเนื้อหาที่ใช้พิมพ์วิทยานิพนธ์ เครื่องจะ default ไว้ให้ที่ ithesis Style Normal ค่ะแต่ในการจัดทำวิทยานิพนธ์ของเราจะต้องมีการพิมพ์ทั้งเนื้อหาและให้หัวข้อกับวิทยานิพนธ์ด้วยค่ะ ขอยกตัวอย่างนะคะ ในที่นี้คือ หากเราต้องการให้บทที่หนึ่งบทนำเป็นหัวข้อใหญ่ ก็จะต้องทำการคลุมดำที่คำว่าบทที่หนึ่งบทนำ และหลังจากนั้นให้เลือกสไตล์ค่ะโดยคลิกเลือกที่ ithesis Index หนึ่ง ค่ะ เมื่อเราคลิกเลือกเรียบร้อยแล้ว หัวข้อดังกล่าวก็จะมาอยู่ตรงกลางหน้าใช้ฟอนต์ สิบแปด และตัวหนาโดยอัตโนมัติค่ะ และในลักษณะเดียวกัน หากเราต้องการให้หัวข้อประวัติความเป็นมา เป็นหัวข้อรองลำดับถัดมา เราก็ทำการคลุมดำและเลือกสไตล์เป็น ithesis Index สอง ค่ะ ระบบก็จะทำการจัดให้หัวข้อนี้ชิดซ้าย ใช้ฟอนต์ สิบหก และตัวหนาโดยอัตโนมัติเช่นกันค่ะ ขอยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งหัวข้อนะคะ หัวข้อวัตถุประสงค์ ทำการคลุมดำ และเลือก ithesis Index สอง เช่นเดียวกันค่ะเมื่อเลือกสไตล์ครบแล้วนะคะ ให้นิสิตไปที่แท็บ ithesis ค่ะ และคลิกที่ Bookmark หนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการอัปเดตสารบัญให้เป็นปัจจุบัน และทุกๆครั้งที่นิสิตมีการจัดสไตล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะต้องมีการมาคลิกที่ Bookmark ด้วยทุกๆครั้งไป เพื่อเป็นการอัปเดตหน้าสารบัญ ลองเลื่อนขึ้นไปตรวจสอบหน้าสารบัญค่ะ จะเห็นได้ว่าหัวข้อที่เราทำ Index ไปเมื่อสักครู่นี้ จะมาปรากฏในสารบัญพร้อมกับเลขหน้าที่ถูกต้องตรงกันกับในเล่มค่ะ คือหัวข้อบทที่หนึ่งบทนำที่เราเลือกเป็น Index หนึ่งนะคะ ก็จะปรากฏอยู่ชิดซ้าย ส่วน Index สอง นะคะ คือหัวข้อประวัติความเป็นมากับวัตถุประสงค์ ก็จะย่อเยื้องเข้าไปเล็กน้อยค่ะ ส่วนสไตล์ normal ที่เป็นเนื้อหาจะไม่มาปรากฏที่หน้าสารบัญนี้นะคะ และทั้งหมดนี้เป็นการใช้งานสไตล์เพื่อจัดทำสารบัญค่ะ